สวัสดีค่ะ
เธอเพิ่งเล่นเหรอ
หัดเล่นดูเดินก็รู้
ขอให้แบบผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ดูแลคุณนะครับ เธอแบบช่วยมอบความรักให้เราได้ไหมครับ
รักนะคะวอจ๋า รักนะคะวอจ๋า
Moments later.
ไอ้ผัวเขาลอกใช้กู โดนผัวเขาลอกใช้ โอ้เขาขำกันขี้คัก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 เลยอะ สวัสดีครับ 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 วันนี้วอมีร้านเติม UC คุ้มๆมาแนะนำนะครับ ร้าน RICHMAN SHOP นั่นเองครับผม ซึ่งถ้าทุกคนนะครับเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ถูกและไววอ confirm เพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครจากนั้น add ไลน์ไปที่ @richmanshop อย่าลืม add ด้วยนะครับ หรือทักไปได้ที่เพจเลยนะครับ ร้านเติม UC คุ้มๆแบบนี้ จะไม่ลองได้ยังไงนะครับ ซึ่งตัววอก็เติมเองจากร้านนี้เหมือนกัน ทำไมพลังงานข้ามันลดเหลืออะไรขนาดนี้นะ <laughs> มันเป็นเพราะเหตุใดกันนะทำไมข้าไปเป็นอย่างนี้ทุกวันล่ะ ข้าโดนตัวไหนมาเนี่ย I love energy today มานี่มานี่มานี่นายเข้ามานี่มานี่อย่าดื้อสิเข้ามานี่
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ ของเยอะไหมอะยืมของหน่อย
ได้ครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรงไหน
เพื่อนอยู่ในคอนครับ
เขาออกมาไม่ทันหรอกเนาะไหนก็เดี๋ยวเกิดใหม่ดีกว่าแต่ว่าคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บ
ครับผม
มาคนเดียวแสดงว่ามั่นใจละสิเราอะ
อย่าง
เลือดพวกเจ้านี่มันหอมหวานจริงๆเลย บึ้ม
เป็นไรมากเปล่า
เป็นคนอารมณ์ดีอะครับ
ไม่เป็นไรมาก ผมเพิ่งรู้ผมก็นึกว่าคนไม่เต็มเล่นเกม
โอ้ก็ไม่เต็มอยู่แล้วครับจะเต็มแล้วหนีไปไหนแล้ว ก็เป็นคนอารมณ์ดีอะผิดอ๋อก็อยากเล่นด้วยอะ
โปนายโปก็เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้นายที่ด่าเราเหรอ
นายโปหรือเปล่า
เมื่อกี้นายถามว่าเราเป็นบ้าเปล่าใช่ครับเราเป็นบ้า ตอนนี้คือหมอโทรมาตามแล้วแต่ว่าเรากลัวโควิดไงเราก็เลยไม่กลับไป
ผมไม่ได้พูดว่าอะไรสักคำเลย
เอาไม่ใช่เสียงนายเหรอ
เราไม่รู้เหรอเสียงใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอางงอ่ะหมอครับไอ้นี่มันแกล้งผมอ่ะหมอครับเออถามแกล้งผมอ่ะบูลลี่ผมอ่ะเบอร์ถามอ่ะเราอยู่คนเดียวเราก็เหงาไงก็นายไม่มากับเราอ่ะ
ขอโทษ
คนเดียวแล้วเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
ก็อยู่กับนายจนวงสุดท้ายแหละ
ยังไงเลยยังไงเลย
อยู่ตรงนี้มีแต่บอทให้ยิง
ตัวเธอลำบากจังเลยยังไงดิยังไงดิปัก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 
ปืน
เปียวปะล่ะก็คือหมัดอ่ะก็คือแบบเชิงมวยไปไงเชิงหมัดเชิงมวยอ่ะปั๊บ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 บอกเลยไม่รู้จะเก็บปืนไปทำไมถ้าหมัดมันแรงขนาดนี้แบบต่อยเข้าเบ้าตาขวาครับปั๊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 บโอ้โห นึกว่าบัวขาวมาเองวิชาคือผมวิชาเชิงมวยผมนี่คือแบบสุดยอดละถ้าผมไม่มาติดเกมนะครับทุกวันนี้ผมติด ไปแล้วครับ
อ๋อติดหมีติดหมีเหรอ
ติดนักมวยครับเป็นนักมวยติดมวยครับ
อ๋อนึกว่าติดหมี
อันนั้นติดอยู่แล้วครับผมพอดีผมชอบตุ๊กตาหมีไง
เบอร์สองเบอร์สี่ผมไปช่วยไม่ทันผมก็จะวิ่งไปช่วยมีรถอยู่
เฮ้ยไม่เบอร์2เบอร์4เราจะบอกให้นะเขาไม่อยากไปช่วยนายเว้ยคือเขาเอาตัวรอดเขาแอบไปคนเดียวเว้ยคือนายต้องโทษเขาเว้ยพุ่งตรงคือลงด้วยกันแต่ว่าเขาหนีไปคนเดียวอ่ะคิดดูดิคือเวลาเสียใจจัดอ่ะคือลงด้วยกันแต่แบบแยกทางกันเราเสียใจแทนเบอร์4ว่ะไปด้วยกันแท้ๆแบบกดตามแท้ๆกดตามไปโดดด้วยกันแท้ๆแต่ว่าทิ้งกันได้อ่ะ
หายใจบ้างหายใจก่อนหายใจก่อน หายใจก่อนจะพูดหายใจก่อนดิ
ผมเป็นแรปเปอร์เก่าครับเฮ้ยสวัสดีครับผมชื่อว่าเจเราเจเราก็ชื่อว่าไปกันโลยโลยโลยชื่อว่าอะไรอ่ะโอเคครับอย่าถือสามากครับผมเหงาก็ผมอยากคุยก็พ่อแม่ไม่คุยด้วยอยู่บ้านเขาก็ไม่เคยมีใครคุยกับผมเลยผมก็เลยมาหาเพื่อนออนไลน์ครับตอนนี้ว่าโควิดด้วยก็คือผมไม่ได้เจอเพื่อนด้วยครับผมก็อยากหาเพื่อนในนี้นะผมอยากคุยกับเพื่อนผมอยากให้ทุกคนมีความสุขครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนปิดไมค์ผมด้วยครับเพราะว่าผมอยากคุยด้วยนะ
หายใจไป เออก็คุณแบบ ที่เขา
ให้ไปคุยกับลุงตู่ครับ
ที่เขาไม่คุย
คนนั้นเขาไม่ค่อยคุยนะครับ
เขาไม่คุยด้วยเพราะที่เขาไม่คุยด้วยว่านายเป็นแบบนี้หรอ
ทำไมต้องบูลลี่ผมอะ ผมเป็นคนไม่มีเพื่อนอะทำไมต้องบูลลี่ผมด้วยอะ
เออเดี๋ยว ผมไปหาผมเราจะไปหาแล้วเนี่ย
ไปหาไปไหน
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
นี่เบอร์สี่มากับเบอร์หนึ่งเหรอ
ไม่มาครับผมรู้จักเลยครับ
ก็เห็น
ไม่รู้จักกันรู้จักกันวันนี้แหละครับชื่ออะไรกันบ้างอะ
ก็เห็น ผมชื่อตีหิตครับตีหิตตีหิตครับ
ตีหิต โอ้ตีหิตผมตีครับ
ตีอะไรอ่ะ
ก็ตีครับไง
อ๋อตีครับ
ก็ชื่อตีครับอะไรหรอทำไมต้องมีตีอย่างอื่นด้วยเหรอครับก็ตีเฉยๆครับ
อ๋อเหรอ นี่ตอบดีๆตอบกวนตีนอ่ะ
ก็ตอบดีๆไงครับเอ้าคือผมพูดแบบจริงใจไง
อ๋อ
คือสไตล์การพูดแบบคนซื่อๆครับแถมไม่ดื้ออีกด้วยครับตอนนี้คุณรีบมาหาผมดีกว่าครับคุณตีหิต
อ๋อเหรอ ซื่อๆแต่ไม่ แน่
ก่อนที่คุณจะติดหมัดผมนะครับเร็วๆถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครนะคุณจะไม่พูดแบบนี้
<laughs> กำลังไป เนี่ย คุณยังไม่รู้คุณเป็นใครแล้วผมจะรู้ไหมล่ะ
ก็ผมก็ไม่รู้ไงผมก็เลยถามคุณถ้าผมรู้ผมจะถามคุณไหมล่ะ
ผมขอโทษ
คุณไม่ต้องขอโทษ <laughs> ผมชอบ <laughs> เขาไม่ได้คุยแกล้งเหงาดีคนกับคุณเลยผมชอบมากเลย
เล่นหนึ่งมากๆระวังเป็นแบบผมนะ
เป็นไรครับเป็น
ไม่ได้แค่คุณคุยอ่ะ
อุ้ยเป็นคนที่เขาไม่รักหรือเปล่า
นั่นแหละหลายอย่าง
โอ้ได้หลายเป็นเลยนะครับโอ้
ไม่อยากจะโม้อ่ะลองได้
อยากไปลองจังเลยครับอยากไปลองจังเลยครับแฟนเบอร์สี่ครับแฟนเบอร์สี่ครับอยากไปลองด้วย
อุ๊ยมีเมียแล้วนี่มีเมียอยู่ด้วยนี่เมียมาด้วยนี่หว่า
ครับผม
จังแฟนเผื่อเราเจอกันนะครับไหนๆก็แบบเบอร์สี่ตายแล้วเดี๋ยวก็เจอกันครับ
ตายตามผมนะครับ
ผมไม่ตายครับเพราะผมจะดูแลแฟนคุณครับอยู่ดูแลแฟนใครอะแฟนเบอร์3หรือเบอร์สี่อะ
แฟนเขาคือใครอ่ะ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะผมงง
อะไรไปกันใหญ่
ก็มีเสียงผู้หญิง
ไปหมดแล้ว
ไปกันใหญ่
อยู่อะเมื่อกี้ก็บอกลองป้าลองป้าไม่ได้ยินหรอ
คืออะไร ก็เมียนายนั่นแหละจะถามว่าเมียใครเรา
เมียนายอะไรอยู่คนเดียวผีหลอกมั้งล่ะ เงาเงาคนรักไม่มีอย่างเขาเฮ้ยหาคนรักให้ได้ไหมครับอ้าวไปไหนหมดแล้ววะออกหมดแล้ว อันนี้
อย่ายิงผมครับอย่ายิงผม
มานี่มานี่ ถ้าคานไปยิงนะคานกลับมาคานกลับมาคานกลับมา
เออพี่วอ
อ้าว
อย่ายิงครับ
เอาเพื่อนเราถือปืน ถอดปืนถอดปืนเลยถอดปืนเลยบอกให้คนถอดปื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 นวางปืนลงวางปืนลงวางปืนลงเดี๋ยวนี้เร็ววางปืนลง
พี่พีทวางปืน
ฮัลโหล
วางปืนลงเร็วนี้ถอดปืนถอดปืนเลยถอดปืนด่วนๆถอดปืนให้หมดทุกคน
ต่อแล้ว
ดีมาก
ว่าแต่
เร็วชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เอาเก็บปืนกูอีก
ชุบเลยชุบเลย
ผมจะตายแล้ว
ขอกิฟด้วยขอกิฟด้วย
ไม่ชุบอะ
โยนกิฟที่มาถ้าไม่มีกิฟยิงนะ
เย่ทิ้งแล้ว
เนี่ย
ชุบตรง
โอ้ย
ครับทิ้งหมดแล้วครับทิ้งหมดแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อน
สวยมาก ดีมากเจอกันวงหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ครับสวัสดีครับ
ขอรถด้วยขอรถด้วย
เออเอาไปให้หมดเถอะ
<laughs> ขอละกันรถคันนี้ให้มันได้เป็นสมบัติของข้าละกัน มันมาไววะ เฮ้ยจะบังอาจนักนะมานี่หยุดบอกให้หยุด หยุดหยุดยิงไม่หยุดยิงเจ้าตายนะ จะไม่หยุดยิงใช่ไหมนี่คือการสังหารคนแรกปาด มึงจะโถมข้าอีกใช่ไหมยังอีกใช่ไหม ปาดไปอีกหนึ่งยังใช่ไหมโหมันเยอะเกินไปละมันไม่ใช่ละก็ไม่ใช่ละ
โอ้ยวอลลีเนี่ยไอ้กูกำลังจะตายเลยเนี่ย
วันนี้จะตายแล้วมาดิมาดิ
ไปฟังมันแป๊บ
โอ้ยว่ายิงกันเองนี่ว่าโอ้ว่าเออนี่วอริกใส่ชุดกาอีกา โอ้โหวอริกใส่ชุดอีกา
มาอีกมาอีกมาอีกขอมาอีกไปเยอะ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 ขอเยอะกว่านี้ขอเยอะกว่านี้นี่มันน้อยเกินไปนี่มันน้อยเกินไปมาอีกมาอีกมาอีกมามา มา มา มาเยอะมาเยอะมาเยอะจำไว้นะข้าใส่ชุดอีกาเจ้าเลงเป้าได้เลยชุดอีกาอ่ะ <laughs> มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาไม่พัก
เฮ้ยพี่วอพี่วอพี่วอ เฮ้ย
พี่วอ
อะไร
ยิงอีกแล้วเหรอสองรอบไปนะ
อย่ายิงผม
ไอเด็กน้อยเอ็งรีบออกไปจากตรงนี้เลยนะเอ็งรีบออกไปจากตรงนี้งั้นพี่จะยิงเองขับรถออกไปเร็วๆออกไป
เฮ้ยมันยิงผมยิงไอ้ด้วย
เฮ้ย เรียบร้อย
โอ้
ไปสู่สคติเถอะนะน้องรักพี่จะบอกแล้วว่าเอ็งมาหาพี่นะศัตรูพี่มันรอบกายอยู่แล้วน้องเฮ้ยอันนี้ตายยังวะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ส่งเอ็งไปน้องชาย
โอเคครับ
สไนโคตรเยอะอะโคตรเยอะเยอะจัดเลยสไนอะคือชิบหายเยอะเกินคือแต่โทษทีอะครับน้องๆคือแบบพี่แบบเนว่าตายอะแบบตายไม่เป็นอะไรเงี้ยคือล้อมบ้านผมเต็มเลยนะตอนนี้คือผมจะออกไม่ได้นะตอนนี้ ปั๊มยานะแป๊บนึงขอปั๊มยาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไหนปั๊มยาดิไม่ปั๊มยาเหรอปั๊มยาดิจะตายแล้วนะ เฮ้ยปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปั๊มยาปั๊มยาดินายจะตายนะ
สวัสดีค่ะ
เธออยู่คนเดียวเหรอ
เออเราอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอาเธอปั๊มยาดิเธอกดปั๊มยาก่อนดิเธอมานี่เดี๋ยวเราพาเข้าวงไปแล้วเธอกับปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเธอเพิ่งเล่นเหรอ
ทำไม่เป็นหัดเล่นดูเดินก็รู้
เอามาเธอมาที่รถนี่เธอมาที่รถมาเดี๋ยวเราพาไป เธอหลบอย่างเดียวนะเธอไม่ต้องยิงเลยนะเธอหลบอย่างเดียวเลย
โอเคโอเคค่ะเพื่อนตายหมดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะดูแลเธอเอง
เดี๋ยว
เธอไม่ต้องยิงเธอไม่ต้องทำอะไรเลยเธอนอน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 เธอนอน
ลงยังไงเหรอ
นอนไว้ตรงนี้นะไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อนุชค่ะ
ฮัลโหล เราชื่อวอจ๋านะเธอลองเรียกได้ไหม
ขอบคุณค่ะที่ช่วย
เราให้เธอชนะเลยเธอตามเรามาเธออยู่เฉยๆคือเธอไม่ต้องถือปืนได้ไหมเธอแบบทิ้งปืนไปเลยอะทิ้งปืนไปเลยทิ้งเลยตรงเนี้ยเธอตามเรามาเธอเพิ่งเล่นเหรอครับ
เล่นสักพักแล้วแต่มันไม่เก่งอ่ะ <laughs> เล่นไม่เก่ง
อ่ะเมื่อกี้แฟนเธอยังสอนอยู่ไหมครับแฟนกำลังสอนไหมครับแล้วแฟนไม่ได้เล่นเหรอครับ
ใช่ค่ะก็แตกก่อนแล้ว
ขอให้แบบผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ดูแลคุณนะครับ
ยินดีค่ะตัวเดียว ตัวเดียว
คือโคตรหล่ออีกแล้วอะคือแบบหล่ออีกแล้วอะครับ เธอมางี้มาต้นไม้นี้มาต้นไม้นี้ โอเคครับเธอมา เธอมาครับได้ยิงสักตัวยังครับเหลือแค่เราสองคนละ
คิวเดียวอะค่ะ
โอเคเราจะมอบคิวที่2ให้กับเธอเราขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรคะ
เราปกป้องเธอขนาดนี้เราเธอแบบช่วยมอบความรักให้เราได้ไหมครับแบบเพื่อนนะครับแบบเพื่อนอะแบบเพื่อนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเธอช่วยพูดคำว่ารักนะวอจ๋าได้ไหมครับ
รักนะคะวอจ๋า รักนะคะวอจ๋า
เธอเรามีอะไรจะมอบให้เธอครับเธอเอานี้ไป
อะไรอะคะ
เอานี้ไปเธอยิงเราเลยครับเธอเล็งที่หัวครับเธอเล็งที่หัวเราเธอเล็งที่หัวเราเลยครับ
ยังไงต่อ
นับเดี๋ยวเรา1 ถึง 3ครับ1 ถึง 3นะ1 2 3ยิงเลยครับ
เอาเลย
เรานับอีกครับ1 2 3โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราตายด้วยความเต็มใจครับเธอ <laughs> บ๊ายบายครับเราฝาก
ค่ะ
stream เราด้วยครับ
บ๊ายบายค่ะ
VORRIX ครับบ๊ายบาย
บอกแล้วเปิดไมค์จะได้กินไก่
เอ้ย บอกแล้วเปิดไมค์จะได้กินไก่ผัวเขาหลอกใช้กูอะ ไอ้ผัวเขาหลอกใช้กู โดนผัวเขาหลอกใช้โอ้เขาขำกันขี้คัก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 เลยอะโอ้โห แกขำกันแบบอ๋อกูเสียใจว่ะโดนเขาต้มอ่ะไอ้ ขำกันขี้คักขี้คักขี้คัก ทำไมถึงทำกับฉันได้อ่ะบอกแล้วเธอเปิดมาจะได้กินไก่ <laughs> คือผมก็รู้ครับว่าเขาหลอกครับแต่ผมก็เต็มใจให้หลอกครับ <laughs>